วันนี้จะมาเปิดค่าใช้จ่ายนะคะ มีคุณปู่บัดดี้ทำอะไรกับคุณปู่ไว้บ้างนะคะ เราซื้อคุณปู่บัดดี้ในราคา สี่หมื่น บาทนะคะพี่ๆ เราเดินทางจากศรีสะเกษนะคะ ไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยการขึ้นรถไฟนะคะ นี่ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์เรียบร้อยแล้วจ้า จากนั้นก็ต่อรถทัวร์กันเลยค่ะทุกคน นั่งรถยาวๆไปเลย ตกเย็นมาก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ นี่เรามาดูรถของเราที่เราซื้อมาใน สี่หมื่น บาทนะคะ เปลี่ยนไฟไว้ก่อนเลย นอนเชียงใหม่หนึ่งคืนนะคะ นอนรีสอร์ทเปิดแอร์ฉ่ำๆเย็นๆไปเลยครับ นั่งรถปวดดากมาทั้งวันนะจ้า พอตอนเช้านะคะ ก็ไปจ่ายตังค์นะคะพี่ๆ แล้วก็เอาลงเอาเล่มอะไรเรียบร้อยนะจ้า จะเดินทางกลับศรีสะเกษแล้วนะ เป็นการขับรถตู้ครั้งแรกของช่างนะคะ พี่ๆ รถเราก็จะเป็นอิซูซุอีกคันเด้อ นี่เป็นภาพระหว่างทางนะคะ ยังไม่ชินเลย ก่อนที่จะเอารถมาแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ทุกคน เปลี่ยนไฟเบรกอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ เดินทางตอนนี้ก็น่าจะถึงจังหวัดเลยแล้วค่ะ เรานอนพักอยู่ที่ภูเรือหนึ่งคืนนะคะพี่ๆ ตอนเช้าก็กำลังเช็คอินค่ะ เช็คอินตั้งแต่เช้าๆเลย เนื่องจากรถของเราไม่ค่อยไม่มีแอร์นะคะพี่ๆ ก็เลยต้องไปแต่เช้านะเดี๋ยวร้อน บรรยากาศดีมากค่ะ เช็คอินนิดนึงเนาะ เอารถมาจอดเช็คอินตรงนี้หน่อยค่ะ นี่ค่ะ ที่นี่ภูเรือเด้อ ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงอุดรแล้วนะคะ นอนที่อุดรหนึ่งคืนเด้อ ตอนนี้น่าจะกลับแล้วค่ะทุกคน ถึงร้อยเอ็ดแล้วนะ ช่างก็ขับรถเริ่มชินรถแล้วนะทุกคน นะคะ พอกลับถึงบ้านนี้นะคะ เจ้าของรถนะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รถก็จะหม่นๆแบบนี้เลย จากนั้นก็เริ่มทำความสะอาดส่วนต่างๆของรถนะคะ เริ่มเช็ดถูแล้วนะคะพี่ๆ เอารถไปทำแอร์นะคะทุกคน แอร์ไม่เย็นในราคา แปดพัน กว่าบาทเด้อ ล้างขัดถูเอาคราบเขียวออกหน่อยนะคะ คุณปู่ไม่ได้อาบน้ำมานานมากๆเลย คราบดำๆ หัวดำๆ คุณปู่สะอาดเอี่ยมอ่องไปเลย ตอนนี้คือทำด้วยความสุขล้วนๆไปเลยค่ะ ไปขนส่งไปทำเรื่องย้ายมาศรีสะเกษนะคะพี่ๆ เปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้คุณปู่บัดดี้ค่ะทุกคน เป็นยางมัดนะคะ สี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ หลวง หลวงปู่ คุณปู่ก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ตอนนี้ยังใช้ขอบ สิบห้า เหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแม็กเด้อ แอร์รถที่ทำมารั่วค่ะ ก็เลยเอาไปให้ช่างทำให้นะจ๊ะ ตอนนี้เริ่มรื้อพื้นแล้วนะคะทุกคน พื้นเย็นมากๆเลย ทำเองทุกขั้นตอนนะคะ อันไหนทำไม่ได้ก็จ้างช่างค่ะ อันไหนทำได้เราก็ทำเองนะ เช็ดถูทำความสะอาดไปเลย เนื่องจากเบาะไม่ครบค่ะทุกคน เราก็จะไปจดเป็นบรรทุกนะคะ ก็เลยซื้ออุปกรณ์มาให้พี่ทำให้นะคะ นี่วัดตัดนะคะทุกคน ปิดไปเลย ลืมบอกราคาไม้อัดอยู่ที่เจ็ดร้อย เอ้ย สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ จากนั้นก็นำรถไปปะผุค่ะ ส่วนที่ผุนะคะทุกคน เราก็จะเปลี่ยนยางไปด้วยนะคะ ทุกคน ยางรองกระจกนะคะ ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็ถอดแอร์ค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ซื้ออุปกรณ์นะคะ ทุกคนจะมาปูพื้นแล้วเด้อ ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จากนั้นสิ่ง สิ่งที่ต้องมีก็คือเตียงอีเกียนะจ๊ะพี่ๆ นี่ตอนนี้รถเราปูพื้นแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ติดแอร์ไปแล้วเด้อ วันนี้ก็จะไม่ให้พี่ต่อสายแอร์นะคะ นี่ ตัวคอยร้อนของเราก็อยู่ด้านล่างนะคะ เราทำไว้ให้ช่างเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาประกอบเตียงค่ะทุกคน เตียงเราซื้อมาในราคา แปดพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พร้อมส่งนะคะทุกคน รวมส่งแล้วนะ เราสั่งมาจากสาขาบางนานะคะ มีแต่ที่กรุงเทพเท่านั้นเด้อ นี่ตอนนี้รถของเราก็ดูหล่อขึ้นมากๆเลยค่ะ คุณปู่หล่อขึ้นมากเลย ไปครั้งแรกไปเขมราฐนะคะทุกคน ไปซื้อจีโปมค่ะ นี่จีโปมเต็มรถเลย แล้วก็มาซื้อของที่จะไปทำทานะคะทุกคน ทาพื้นเด้อ ตอนนี้คือขั้นตอนทาเคลือบนะคะ พี่เคลือบผิวนะ ปัจจุบันรถของเราด้านในรถของเราเป็นแบบนี้นะคะ ติดผ้าม่านผ้าห่มเรียบร้อยนะคะ จัดทัวร์แคมปิ้งไปแล้วหนึ่งแมตช์นะคะพี่ๆ ซื้อรถค่าซ่อมและอุปกรณ์อื่นๆ เบ็ดเสร็จประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะพี่ๆ พี่ๆว่าแพงหรือเปล่านะกับรถตู้คันนี้